สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานนี้ที่บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเช่นกันค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะมาค่ะเช้านี้นะคะบางคนไปทำงานนะคะขอให้ทุกคนทำงานมีความสุขในเช้าวันจันทร์ที่สดใสนะคะเราตั้งชื่อเล่นว่าเพราะอะไรเหล่าภูตผีเหล่าวิญญาณนะคะถึงชอบเข้ามานะคะหาคุณมาขอบุญกุศลกับคุณเพราะเหตุใดเหล่าภูตผีวิญญาณต่างๆผีเล่ร่อนต่างๆนะคะต่างก็ชอบที่จะมารอผลบุญกุศลกับคุณค่ะเพราะเหตุใดคะมาค่ะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นะคะเพราะเหตุใดเหล่าภูตผีเหล่าวิญญาณทั้งหลายต่างก็นะคะมาชอบมานะคะรอผลบุญกุศลเวลาคุณสวดมนต์ต่างๆหรือว่าคุณทำบุญต่างๆเหล่าภูตผีวิญญาณต่างๆไม่ว่าจะเป็นบรรพบุรุษหรือว่าอะไรก็ตามนะคะเราจะเอ่ยรวมทั้งหมดนะคะถึงชอบมารอรับผลบุญกุศลกับคุณเหลือเกินนั่นเองนะคะมาค่ะเพราะอะไรคะนะคะเพราะอะไรคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเพราะคุณเป็นคนที่มีจิตพลังงานลึกลับ นะคะคุณมี sixth sense คุณมีจิตพลังงานลึกลับเขาเลยชอบมาหาคุณนะคะแล้วคุณยิ่งคุณมีคุณเดินไปไหนนะคะไม่ว่าคุณจะเดินไปไหนก็ตามไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือไปบ้านร้างหรือไปอะไรก็ตามแต่เขาจะเห็นแสงบารมีของคุณก่อนแล้วยิ่งแสงบารมีคุณเยอะมากเท่าไหร่เขาก็ชอบเพื่อเขาจะได้หลุดพ้นออกจากวิบากกรรมหรือบ่วงกรรมบ่วงเวรบางทีเขาอยู่ที่นั่นนานวัดวาอารามที่คุณไปนะคะแต่ไม่เคยมีใครแผ่บุญกุศลให้เขาเลยแต่เมื่อคุณไปเขาเห็นแสงบารมีของคุณเนี่ยค่ะเขามองคุณใหญ่เลยนะคะนี่คือเหล่าภพภูมินะคะเหล่าวิญญาณต่างๆที่นะคะเขาเห็นแสงบารมีของคุณแล้วเขารู้แล้วว่าคุณนี่แหละเป็นคนที่ เมื่อเห็นแสงบารมีของคุณแล้วเขาบอกว่าคุณนี่แหละเป็นผู้ที่จะมาปลดปล่อย คุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองบางคนไปวัดไม่เคยนะคะอุทิศบุญกุศลให้กับเหล่าภูตผีวิญญาณในวัดหรือว่าไปโบสถ์หรือว่าไปบ้านร้างไปอะไรต่างๆนะคะแต่สำหรับคุณแล้วไม่ใช่ค่ะคุณจะเป็นคนที่เผื่อแผ่อุทิศบุญกุศลให้กับผีไร้ญาติหรือไปที่ไหนคุณก็เผื่อแผ่อุทิศบุญกุศลให้กับสิ่งพวกนั้น The Fool นะคะเพราะคุณเป็นคนที่มีแสงบารมีมากๆนะคะเนี่ยค่ะเพราะทำไมเหรือคะ ที่เราตั้งคำถามว่า เพราะอะไรเราภพภูมินะคะ วิญญาณต่างๆถึงชอบนะคะมานะคะรอรับบุญกุศลกับคุณ เพราะเขาจะได้รับการปลดปล่อย The Fool เขาจะได้หลุดพ้นจากพันธนาการนะคะ ไม่ว่าเขาจะมีจิตผูกพันกับคุณหรือไม่ แต่แสงบารมีของคุณให้คุณได้รู้เลยว่า ยิ่งแสงบารมีของคุณมากเท่าไหร่นะคะ เราภูตผีวิญญาณผีเร่ร่อนหรืออะไรก็ตามบรรพบุรุษของคุณก็ตาม เขาจะได้รับการปลดปล่อย เทวดาด้วยซ้ำนะคะ เทวดาต่างๆ อะไรต่างๆ ที่เป็นเหล่าวิญญาณ เขาจะได้รับการปลดปล่อยแบบไม่มีเงื่อนไข เพราะแสงบารมีของคุณมากเหลือเกินนั่นเองค่ะ มาค่ะ นับจากนี้เวลานี้เหล่าภพภูมิเหล่าวิญญาณทั้งหลายนะคะ อยากจะบอกอยากจะสื่อสารอะไรคะนะคะ ณช่วงเวลานี้นะคะ เพราะว่าคุณได้ปลดปล่อยเขาแล้วทำไมเขาถึงชอบนะคะ มารอผลบุญกุศลจากคุณนะคะ เขามองคุณเป็นอย่างไรคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ 777 เลขแห่งจักรวาล นับจากนี้คุณปรารถนาสิ่งใด นี่คือเหล่าวิญญาณต่างๆ ยิ่งเขาเห็นคุณมีแสงบารมีมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งจะเป็นการไปบอกต่อบอกต่อบอกจากเหล่าวิญญาณเหล่าภพภูมิต่างๆ ให้มารอรับแสงบารมีของคุณ นี่คือเหล่านะคะภพภูมิต่างๆ วิญญาณต่างๆ ที่มารอรับผลบุญกุศลของคุณ ไม่ว่าคุณย่างกายไปวันตอนกลางวันหรือกลางคืนก็ตาม แสงบารมีของคุณมันเจิดจรัสทำให้เขาได้หลุดพ้นจากวิบากกรรมต่างๆนะคะ หลุดพ้นจากพันธนาการต่างๆ และตอนนี้เวลานี้ให้คุณเข้าใจเลยว่า ถ้าคุณเจอการงานนะคะ การงานของคุณตอนนี้คุณจะได้เจองานที่ท้าทาย งานที่ท้าทายเป็นงานที่ไม่สามารถใครก็ไม่สามารถทำได้แบบคุณ มีคุณหนึ่งเดียวเท่านั้น คุณโนหนึ่งเท่านั้นที่จะได้รับโอกาสนี้นะคะ แล้วนะคะ ความสามารถของคุณก็ไม่เหมือนใคร คุณมีทักษะมีความสามารถเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าลอง บางคนไม่กล้าก้าวข้ามออกจาก comfort zone แต่สำหรับคุณไม่ใช่ค่ะ คุณกล้าก้าวข้ามออกจาก comfort zone ทุกกรณีแบบไม่มีเงื่อนไขนั่นเอง นี่คือสิ่งที่เหล่าภพภูมิภูตผีเหล่าวิญญาณมองเห็นตัวคุณ คุณมีความเชื่อในตัวเอง มีความมั่นในตัวเอง มีความศรัทธาในตัวเองนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ นับจากนี้ นะคะ ถ้าคุณคิดจะวางแผน ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร งานที่มันท้าทาย งานที่มันจะนำพาเงินทองมาสู่ครอบครัวคุณ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ นี่คือคุณเป็นคนที่ศึกษาหาความรู้เสมอ ยิ่งงานไหนที่ท้าทาย คุณก็ยิ่งชอบลอง ยิ่งชอบเสี่ยง แล้วเสี่ยงนั้นเป็นการเสี่ยงที่ได้เงิน ธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความเจริญก้าวหน้า เพราะแสงบารมีของคุณนี่แหละค่ะ ที่คุณคอยนะคะ เปล่งประกายนะคะ เปล่งประกายช่วยเหลือเหล่าภพภูมิต่างๆ ผี ไร้ญาตินะคะ ผีเร่ร่อนที่อยู่ตรงถนนหนทาง บุญกุศลนั้นยิ่งส่งมาด้วยความที่คุณไม่รู้หรอกว่านะคะ คุณได้ช่วยเหลือพวกเขาอย่างที่คุณไม่รู้เนื้อรู้ตัวด้วยความไม่ตั้งใจ แต่จะผลบุญนั้นหนุนนำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องการงานและการเงินนับจากนี้ แล้วเขาอยากจะบอกอะไร เขามองเห็นอะไรศักยภาพอะไรในตัวคุณอีกคะ สิ่งที่เหล่าภพภูมิ ภูตผีเหล่าวิญญาณทั้งหลายที่มองคุณอยู่ณตอนนี้เวลานี้เมื่อเขาได้รับผลบุญจากคุณแล้วต่อค่ะ Five of Swords นะคะ บางสิ่งบางอย่างในบางครั้งนะคะ คุณเดินไปเนี่ยนะคะ คุณเดินไปโดยคุณไม่รู้หรอก คุณไม่มีสัมผัสพิเศษด้วยซ้ำบางคนแต่แสงบารมีของคุณที่พกมาแต่ก่อน คุณสามารถปลดล็อกหลายๆเรื่องหลายราวได้ แต่ถ้าคุณเจออุปสรรคปัญหานะคะ ที่ไม่สามารถคลี่คลายได้ ให้คุณรู้เลยว่านะคะ นั่นคือบทเรียนในชีวิต มีใครบางคนนะคะ ที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณพร้อมที่จะ support คุณช่วงเวลาที่คุณไม่เหลือใครและ นะคะ มีคนเดินออกจากคุณไปเวลาที่คุณ เจอปัญหาเจอทางตันนั่นคือบทเรียนในชีวิต แต่คุณไม่ได้เจอมากมายหรอกค่ะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ปรับอารมณ์ตัวเองได้เก่งนั่นเองค่ะ balance ชีวิต balance อารมณ์ตัวเองได้เก่ง Five of Swords นะคะ ปัญหาความพ่ายแพ้ความสิ้นหวังในบางครั้ง แต่คุณก็ลุกขึ้นสู้ได้ คุณไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา นี่แหละค่ะ คือความสำเร็จความเก่งในตัวคุณที่ผ่านมา คุณเคยเจออุปสรรคปัญหา แต่คุณก็ลุกขึ้นมาได้ นี่แหละค่ะ สิ่งที่เราภพภูมิ เราภูตผีเราวิญญาณที่เขาชื่นชมในตัวคุณณตอนนี้ เวลานี้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะล้มสักกี่ครั้ง ไม่ว่าคุณจะนะคะ เจออุปสรรคปัญหาสักกี่ครั้ง แต่คุณก็ลุกขึ้นได้เสมอ คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา และคุณเป็นคนที่ศึกษาหาความรู้ ไม่ยอมให้ตัวเองนะคะ ไม่ยอมให้ตัวเองเป็นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ เป็นคนที่ล้มได้และลุกขึ้นได้นะคะ ไม่แคร์คำครหาคำนินทาคนอื่นว่า ดูสิ ทำนู่นทำนี่ คุณจะเป็นคนไม่ใช่แบบนั้น คุณจะเป็นคนที่มุ่งพัฒนาตัวเอง ให้มีเงิน ให้เป็นคนที่มีศักยภาพ ยิ่งถ้าคุณได้อยู่คนเดียวนะคะ นั่นแหละค่ะ คือการเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่ นับจากนี้การเงินของคุณจะหลั่งไหลเข้ามา Eight of Pentacles คุณจะมีชื่อเสียงในองค์กรของคุณ คุณได้ผ่านเรื่องเลวร้าย เรื่องชีวิตการที่ได้อยู่คนเดียว มันทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จมากกว่าอยู่หลายๆคนนั่นเอง คุณได้ตกตะกอนชีวิตของคุณแล้ว และการเงินของคุณนับจากนี้ การเงินของคุณ8 of นะคะ 8 เหรียญนะคะ Eight of Pentacles การเงินของคุณ คุณจะมีชื่อเสียงด้วยผลงานของคุณนะคะ ด้วยความสำเร็จความมุ่งมั่น ความพยายาม ความมานะของคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน Knight of Wands นะคะไม่ต้องยึดติดนะคะบางคนนะคะยึดติดในเรื่องบางเรื่องแต่สำหรับคุณแล้วนะคะเหล่าภพภูมินะคะภูตผีเหล่าวิญญาณเขามองเห็นคุณว่าตอนนี้คุณได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างได้ตกตะกอนชีวิตของคุณเรียบร้อยแล้วนับจากนี้ให้คุณได้เข้าใจนะคะในเรื่องการงานคุณอาจจะเจองานหนักไม่มีใครมาช่วยคุณแต่คุณก็รู้ว่าอีกไม่นานชีวิตคุณจะผ่านจุดวิกฤตนี้ไปได้นั่นเองนะคะเพราะอะไรคะเพราะคุณได้เรียนรู้เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างคุณไม่ได้มองหันไปข้างหลังแต่คุณไปข้างหน้าเสมอนั่นเองนะคะนี่คือก้าวไม้เท้านะคะบางคนกำลังมองหาโอกาสใหม่ๆให้กับครอบครัวตัวเองให้กับตัวเองบางคนกำลังจะหางานใหม่นะคะแต่คุณถามว่าหางานใหม่คุณได้งานใหม่ไหมได้งานใหม่ค่ะเพราะคุณเป็นคนที่มีศักยภาพนั่นเองค่ะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณเป็นผู้หญิงที่มากบารมีนะคะเป็นคนที่นะคะมีความสุขถ้าอยากมีครอบครัวคุณจะมีเบบีคุณจะมีเบบีเลยนะคะคุณจะได้แต่งงานแล้วคุณจะมีเบบีแล้วความสุขความสำเร็จคุณเป็นเจ้าขององค์กรค่ะบางคนนะคะไม่ได้เป็นเจ้าของคนองค์กรแต่อยู่ในระดับมหาเศรษฐีมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ DM Page ถ้าใครยังไม่เคยไปไหว้พระแม่ธรณีช่วงนี้ไปไหว้พระแม่ธรณีคุณจะมีทรัพย์มีสินเข้ามานะคะและที่สำคัญนะคะอยากมีเงินหลั่งไหลเข้ามานะคะใช้เอากำดินที่บ้านนะคะกำดินที่บ้านใส่ในถ้วยแล้วก็ไปวางไว้ในหิ้งพระนะคะแล้วคุณจะมีกินมีใช้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเราถึงบอกว่าถ้าคุณเข้ามาดูเราอ่ะเราจะให้เทคนิคเมื่อไหร่ที่เรารู้ว่าสมควรจะให้เทคนิคอะไรเราก็จะพูดเองนั่นเองนะคะถ้าคุณอยากปลดหนี้ปลดสินมีเงินซื้อบ้านนะคะให้ครอบครัวชีวิตคุณอบอุ่นคุณกำที่ดินอ่ะกำดินที่อยู่ในหน้าบ้านคุณหรือหลังบ้านอ่ะมาใส่ภาชนะเล็กๆแล้วเอาไปไหว้แล้วเอาไปวางไว้นะคะที่อยู่ในห้องพระในหิ้งพระแต่เอาต่ำกว่าพระนะคะแล้วไหว้ทุกวันแล้วชีวิตของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งสำคัญที่เรามาบอกเคล็ดลับในวันนี้ให้คุณได้ประสบความสำเร็จชีวิตของคุณนะคะถ้าคุณไม่มีที่ไม่มีบ้านไม่มีเงินไม่มีทรัพย์อะไรขอพระแม่ธรณีตรงนั้นเลยค่ะแล้วก็ขอแล้วไปไหว้ท่านแล้วก็เอานะคะใส่ภาชนะเล็กๆนะคะไปไหว้นะคะบนหิ้งพระแล้วก็ไหว้ทุกวันนะคะเหมือนเราไหว้พระนี่แหละค่ะแล้วก็เอ่ยถึงพระแม่ธรณีขอให้ท่านคุ้มครองให้มีทรัพย์มีโชคให้บ้านหลังนี้เป็นของคุณถ้าคุณยังผ่อนบ้านไม่เสร็จก็ขอให้ผ่อนเสร็จภายใน3เดือนอะไรคุณก็ว่าไปแล้วคุณจะได้มีทรัพย์มีสินเป็นของตัวเองไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเองยิ่งทำวันเสาร์ห้ายิ่งดีเพราะเสาร์ห้าเป็นวันแรงนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Page of Wands นะคะ ธุรกิจการงานของคุณ ถ้าคุณคิดจะทำอะไรใหม่ๆนะคะ คุณคิดได้เลยค่ะ แล้วคุณลงมือทำได้เลยค่ะนะคะ Page of Wands คือเด็กถือไม้เท้า ธุรกิจใหม่ๆที่คุณได้ศึกษาหาความรู้คุณได้ลงมือทำแล้วค่ะ คุณผ่านโปรเจกต์หนึ่งแล้วนะคะ นับจากนี้ชีวิตของคุณจะมีแต่ความเฟื่องฟูเหล่านะคะเหล่าวิญญาณทั้งหลายที่มารับบุญกุศลเขามาสื่อกับคุณว่านะคะ ด้วยแสงบารมีของคุณนี่แหละค่ะทำให้เขาได้มาบอกว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดี เขาพร้อมที่จะมาบอกคุณนะคะ เหมือนเป็นพายกระซิบมาบอกคุณเป็นไหนๆนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไม่ว่าคุณจะทำอะไรนับจากนี้ คุณเคยเจอความพ่ายแพ้อุปสรรคมาหามามากแล้ว จัดมินคุณปรารถนาสิ่งใด คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา ถ้าวันนี้เช้านี้คุณไปทำงานนะคะ คุณเจอปัญหาในเรื่องการงาน คุณคิดจะออกจากงาน จะหางานใหม่ คุณจะได้งานใหม่ แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าขององค์กรนะคะ ให้คุณเอาดินที่หน้าบริษัทนะคะ ถ้ามีดินในหน้าบริษัท เอาใส่ภาชนะเล็กๆนะคะ ไปตั้งไว้ที่หิ้งพระนะคะ แล้วก็ไหว้ทุกวัน ธุรกิจการงานของคุณจะเปลี่ยนไป จะมีแต่ความเฟื่องฟู ความอุดมสมบูรณ์ จะมีลูกค้าเข้ามาหลากหลาย หมายถึงว่าธุรกิจของคุณเป็นธุรกิจของพระแม่ธรณีแล้วนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ นับจากนี้โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ชีวิตคุณจะมีแต่ความเฟื่องฟู จัดเม้นคือความอุดมสมบูรณ์ด้วยแสงบารมีของคุณ ที่เราพูดผีวิญญาณที่เขามาชอบนะคะ มาชอบมาพอคุณมารอผลบุญจากคุณนี่แหละค่ะ เขาได้รับผลบุญจากคุณตลอดเวลา เขาก็เลยมาบอกความลับนี้ให้คุณได้รู้ล่วงหน้าว่าชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ สิ่งไม่ดีได้หลุดพ้นแล้วคำอธิษฐานคุณไปขอที่ไหน คุณก็ได้นะคะ ยิ่งขอที่บ้านขอกับพระแม่ธรณี เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของพระแม่ธรณีนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วชีวิตของคุณจะมีแต่ความเฟื่องฟูความอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าอยู่คอนโดไม่มีดินนะคะ ไม่มีดินคุณเอาดินที่ไหนก็ได้นะคะ ที่ไหนก็ได้นะคะ ที่หน้าบ้านหน้าคอนโดนะคะ หรือว่าไปซื้อดิน ถ้าคุณอยากได้ที่ดินตรงไหนอ่ะ คุณเอาตรงนั้นแหละนะคะ ไหว้หรือว่าไปขอพระแม่ธรณีตรงๆ แล้วก็เอาตรงที่พระแม่ธรณีที่ดินที่อยู่ที่คุณไปไหว้พระแม่ธรณีหยิบมาแตะใส่มือนิดนึง ใส่ถุงนิดนึง ใส่ถุงเล็กๆอะค่ะนิดนึง แล้วก็เอามาไหว้ที่บ้านแบบนี้ก็ได้นั่นเอง ถ้าคุณอยู่คอนโดอยู่บ้านเช่านะคะ แล้วถ้าคุณไปไหว้พระแม่ธรณี แล้วคุณเอาขี้ธูปหรือธูปที่อยู่ในกระถางนั่นแหละค่ะ เอาใส่ถุงไว้นะคะ บนหิ้งพระแล้วก็บอกท่านเอ่ยท่านว่าให้ท่านแบบช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณแบบนี้แบบนี้ แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนนะคะ Five of นะคะ Five of Wands นะคะ ในธุรกิจการงานคุณต้องการให้ธุรกิจการงานของคุณนะคะ นับจากนี้ธุรกิจการงานของคุณคุณเห็นไหมมันจะมีความโต้แย้งกันอยู่ มีปากมีเสียง มีเรื่องเอกสาร มีคู่แข่ง ถ้าตอนนี้คุณเจอเรื่องคู่แข่งนะคะ ปัญหาเรื่องการงานคุณเจอคู่แข่งหรือเพื่อนร่วมงาน หรือเพื่อนร่วมงานมีความเห็นต่างในชีวิตคุณ มีความเห็นต่างในเรื่องการงาน ให้คุณขอกับพระแม่ธรณี หรือบอกให้ภูตผีปีศาจเหล่าวิญญาณที่นะคะเขามารอรับบุญกุศลกับคุณน่ะ ให้เขาชี้ทางออกให้คุณ เดี๋ยวเขาจะชี้ทางออกมาบอกเคล็ดลับให้กับคุณนั่นเอง เพราะนะคะเขาได้รับแสงจากคุณแล้ว เขาบอกว่าเขาอยากช่วยเหลือคุณ คุณกำลังมีประเด็นกับเพื่อนร่วมงานอยู่ใช่ไหม ถ้าคุณมีประเด็นกับเพื่อนร่วมงานไม่ยากเลย ขอแค่คุณเอ่ยบอกให้เขาช่วย แล้วเขาจะมาช่วยคุณนั่นเอง เพราะเขาได้รับแสงบารมีกับคุณมากแล้ว และเขาก็อยากจะมาช่วยเหลือคุณเหมือนกันนั่นเองต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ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 คุณไม่ต้องเป็นกังวลนับจากนี้ The Lover คุณจะมีความรัก ถ้าคุณปรารถนาจะมีความรัก คุณจะมีความรัก ครอบครัวของคุณจะมีแต่ความอบอุ่น ถ้าคุณมีครอบครัว ครอบครัวของคุณจะมีแต่ความอบอุ่น เขารักคุณนะคะ เราภูตผีวิญญาณที่เขามารอรับผลบุญกุศลกับคุณ ที่เขาชอบมารอรับผลบุญกับ บุญกุศลกับคุณที่คุณกรวดน้ำให้หรือคุณแผ่เมตตาให้เขา เขาบอกว่าเขารักคุณมาก เขาศรัทธาในตัวคุณ เขาเห็นคุณเหมือนคุณเป็นญาติของเขา เหมือนคุณเป็นเจ้านายของเขาด้วยซ้ำนะคะ นี่สิ่งที่เขามาบอก The Lover แล้วบ้านคุณครอบครัวคุณจะมีแต่ความสุข คุณปรารถนาสิ่งใดนะคะ สิ่งนั้นเขาจะมาช่วยคุ้มครองคุ้มภัย สิ่งไม่ดี หรือว่าคุณเจอปัญหาเรื่องการงาน คุณจะไม่เจอปัญหาเรื่องการงาน มันจะเคลียร์ได้ มันจะลงตัวนั่นเองต่อค่ะ Two of ค่ะขอบคุณค่ะ นับจากนี้ นี่คืออะไรคะ นี่คือ Two of Cup คุณจะได้รับความสุข บางคนนะคะ จะได้เจอคู่ soulmate ได้เจอคู่ soulmate คุณอยากมีคู่ชีวิตใช่ไหมคะ คุณอยากมี baby ใช่ไหมคะ คุณอยากแต่งงาน คุณอยากให้ผู้ชายมาขอ คุณอยากให้แฟนคุณตกลงนะคะ แต่งงานกับคุณใช่ไหม คุณจะได้แต่งงานค่ะ แต่ถ้าคุณแต่งงานอยู่แล้ว ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง ลูกของคุณก็จะเป็นเด็กดี ลูกของคุณ คุณปรารถนาจะให้ลูกของคุณสอบติดนู่นสอบติดนี่ เป็นคนดีของสังคม ลูกของคุณก็จะเป็นคนดีของสังคมนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ นะคะเหล่าภพภูมิวิญญาณนะคะที่คุณแผ่บุญกุศลให้เขาที่เขามารอรับผลบุญกุศลกับคุณเขามาบอกคุณให้คุณได้รับรู้นับจากนี้ชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุขคุณจะได้เจอคู่รักที่แท้จริงต่อค่ะ The Magician ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้คุณจะได้รับแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์คุณเป็นคนที่มีความดึงดูดเป็นแม่เหล็กแห่งการดึงดูดคุณมีพรสวรรค์อยู่ในตัวแต่คุณเองไม่รู้ว่าคุณมีพรสวรรค์คุณพกพาพรสวรรค์ มาตั้งเนิ่นนานแล้วนับจากนี้นะคะให้คุณใช้พรสวรรค์ของคุณดึงออกมาใช้นะคะศักยภาพของคุณที่คุณมีนะคะคุณเป็นคนที่ชอบท้าทายชอบทดลองอยู่แล้วถ้าคุณคิดจะลองทำอะไรลงมือทำค่ะแล้วสิ่งนั้นมันจะนำพาความสำเร็จถ้าคุณอยากมีแฟนคุณก็ต้องเดินออกไปหาแฟนจริงไหมคะนะคะถ้าคุณอยู่กับบ้านเฉยๆคุณก็คงจะไม่มีใครมาเจอคุณถ้าคุณเดินออกไปข้างนอกนะคะคุณไปเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงไปต่างจังหวัดไปนู่นไปนี่ไปเที่ยวทะเลคุณอาจจะเจอชายรูปงามสาวรูปงามก็ได้หรือเล่นแอปก็ได้นั่นเองนะคะนี่คือความสำเร็จแต่ถ้าเป็นเรื่องการงานนับจากนี้ธุรกิจการงานคุณได้ทดลองคุณได้ศึกษาคุณได้ลงมือทำเรียบร้อยแล้วความสำเร็จบังเกิดกับคุณค่ะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณมีเป้าหมายของตัวเอง คุณคือนี่คือ Knight of นะคะ Knight of Swords อัศวินถือดาบคุณเป็นคนที่มุ่งมั่นความพยายามคุณต้องการมีความโดดเด่นคุณต้องการเป็นผู้นำตอนนี้คุณก็เป็นผู้นำอยู่แล้วค่ะเป็นผู้นำที่มีความเด็ดเดี่ยวคุณไม่ชอบให้ใครมาท้าทายคุณยิ่งคนอื่นมาท้าทายคุณคุณก็ยิ่งจะฮึกเหิมนั่นเองนะคะคุณเป็นคนฉลาดและไม่ชอบให้ใครมาคดโกงคุณคุณก็ไม่ชอบเอารัดเอาเปรียบใครเหมือนกัน คุณเป็นผู้นำที่ดีเป็นแม่ทัพที่ดีด้วยนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่เหล่าภพภูมินะคะเหล่าภพภูมิดวงจิตวิญญาณภูตผีปีศาจที่เขาได้รับผลบุญกุศลกับคุณเขามาบอกคุณมาคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณด้วยนั่นเองต่อค่ะแล้วนับจากนี้ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนคุณจะมีแต่การพัฒนาก้าวไปสู่เส้นชัยในชีวิตค่ะต่อค่ะ Page of Swords แล้วนะคะเพจนะคะ Page of Swords คุณเชื่อมั่นในตัวเองเถอะเพราะสิ่งที่คุณเชื่อมั่นในตัวเองอ่ะมันจะนำพาความสำเร็จมาสู่คุณนี่คือคุณเป็นคนที่ชอบท้าทายคุณไม่หวั่นกลัวสิ่งใดทั้งนั้น นะคะเหมือนคุณเป็นเด็กคุณไม่กลัวว่าเอ้ยอันนี้จะเป็นสัตว์ร้ายอันนี้จะเป็นสัตว์มีพิษอันนี้จะเป็นหุ่นไลกาไม่ค่ะคุณไม่ได้กลัวแบบนั้นคุณมีแต่ความว่ามีแต่ความอยากจะท้าทายอยากจะทดลอง อยากจะทำในสิ่งที่คุณชอบในสิ่งที่คุณรัก คุณเดินมาถูกทางแล้วค่ะนะคะ แล้วให้เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง นี่คือเสียงจากเหล่าภูตผีวิญญาณที่ได้รับผลบุญกุศลกับคุณที่เขามารอรับผลบุญกุศลกับคุณตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ แสงบารมีของคุณเจิดจรัสตั้งแต่เด็กแล้วนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ The Devil นะคะ ระวังเรื่องอารมณ์ ระวังเรื่องอารมณ์นะคะ The Devil นี้ให้ระวังเรื่องอารมณ์แล้วเขาบอกว่าไม่ต้องกลัวเขานะ เหล่าภูตผีเหล่าวิญญาณพวกนี้ ภูตผีปีศาจผีไร้บ้านต่างๆ คุณไม่ต้องกลัวเขา เขาไม่เคยคิดจะทำร้ายคุณเลย แม้ว่าเขาจะเป็นภูตผีปีศาจอาจจะมาในหน้าตาที่เละๆอาจจะมาแบบว่าที่ทำให้คุณกลัว เพราะพลังงานของคุณมันแรง บางสิ่งบางอย่างมันโดนกระทบเพราะพลังงานลบกับพลังงานบวกมาปะทะกันกว่ามันจะจูนติดอะกว่าเขาและคุณจะจูนติดกันอะมันก็ต้องใช้ระยะเวลา แล้วเขาบอกว่าคุณไม่ต้องกลัวเขานะ เขามาบอกคุณว่านะคะ บางสิ่งบางอย่างอะให้คุณคิดดีๆ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเป็นภาพลวงตาแล้วคุณอย่าใจร้อนแค่นั้นเองนะคะ อย่าใจร้อนแล้วก็อย่าเชื่อคนง่ายนะคะ นี่คือสิ่งที่เขามาบอก แล้วเขาบอกว่าไม่ต้องกลัวเขานะคะ เขามาดี เพราะบุญบารมีของคุณนี่แหละ ส่งให้เขาได้หลุดพ้นจากวิบากกรรมจากพันธนาการต่างๆ ที่เขาโดนจองจำอยู่นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณไปดูเมื่อคืนนี้นะคะ The Justice ออกในช่องเดียวกันเลยนะคะ Justice ออกใน part ที่4นะคะ ใน part สรุปนะคะ Justice คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ ความยุติธรรมมาถึงคุณแล้ว นับจากนี้นะคะ คุณไม่ต้องลังเล คุณไม่ต้องสงสัย คุณกำลังจะมีเงินเข้ามา เงินนั้นเป็นของคุณ มันเป็นส่วนที่คุณจะได้รับนะคะ ออกเหมือนกันเมื่อคืนนี้ นี่คือเงินก้อนใหญ่ รางวัลก้อนโต คุณกำลังจะได้รับเงินก้อนใหญ่ค่ะ เป็นเงินรางวัลกี่ล้านไม่รู้ แต่ให้คุณรู้ไว้ว่า นี่คือของขวัญชิ้นวิเศษ ให้คุณรับเอา ไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องลังเล เพราะมันคือเงินของคุณ นี่คือสิ่งที่สิ่งลี้ลับเหล่าภูตผีวิญญาณที่ได้รับผลบุญกุศลที่มารอผลบุญกุศลกับคุณตลอดเวลา เขามาบอกว่าให้คุณรับเลยค่ะ ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องสงสัย เขามาส่งเงินให้คุณถึงที่นะคะ แล้วเงินนี้ก็เป็นเงินของคุณนะคะ เป็นเงินของคุณโดยบริสุทธิ์ใจนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ Hanged Man นะคะ ในเรื่องการงานนะคะ ในเรื่องการงานให้คุณเย็นให้พอรอให้เป็นบางสิ่งมีได้มีเสียนะคะ บางคนนะคะ มีได้มีเสีย Hanged Man รอแบบมีความสุขนั่นเองค่ะ เนี่ยค่ะ Hanged Man นะคะ เห็นไหมคะ เหมือนแม่นาคพระโขนงรอนะคะ รอพี่มากมานั่นเองนะคะ Hanged Man นะคะ บางสิ่งบางอย่างให้คุณ balance ชีวิต ตอนนี้คุณ balance เข้าใจชีวิตแล้วนะคะ อย่าใจร้อนนั่นเองนะคะ แล้วเขาจะมาหาคุณนะคะ เขามาบอกคุณให้เข้าใจ นะคะ ตัวตนที่แท้จริงของคุณนั่นเองค่ะ แล้วยังไงต่อคะสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณ ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้ธุรกิจการงานของคุณ คุณจะมีเงิน เงินมาจากรายได้ รายได้ไม่ใช่เงินเดือน รายได้ก้อนนี้จะเป็นรายได้ค่านายหน้า รายได้ค่าประกัน รายได้ค่าคอมมิชชั่น รายได้จากการขายที่ขายทาง อะไรก็ตามที่ไม่ใช่เงินเดือน อาจจะเป็นเงินโชคลาภแบบฟลุกๆก็ได้นั่นเองนะคะ นี่คือความสุขในชีวิตคุณนะคะ คุณบางคนนะคะ อาจจะไม่ปรารถนาที่จะมีรัก แต่ปรารถนาจะมีเงินมากกว่านั่นเอง ให้คุณเย็นให้พอ รอให้เป็น แต่บางคนก็จะได้มาเร็วมากนั่นเองนะคะ ขึ้นอยู่กับบุญบารมีจังหวะชีวิตของคุณนั่นเองค่ะ นี่คือสิ่งที่เขามาสื่อกับคุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Oh my god Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ธุรกิจเขามาสื่อกับคุณ นี่คือดวงดาว นี่คือเหล่าภพภูมิ ภูตผีปีศาจที่ตอนนี้เขาได้หลุดพ้นจากพันธนาการเรียบร้อยแล้ว เขามาสื่อกับคุณแล้วเขามาคอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน เขามารอผลบุญกับคุณ ยิ่งคุณ นะคะ แผ่บุญกุศลให้เขาในช่วงกลางคืนหรือกลางวันก็ตาม เขามาคอยคุ้มครองคุ้มภัยครอบครัวของคุณ เห็นไหมคะ ขึ้นเดอะสตาร์ทั้งสองอันเหมือนหน้าปกเลยค่ะ ธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้จะมีแต่ความเจริญเติบโต คุณจะได้เดินทาง บางคนจะได้เดินทางค่ะ เดินทางใกล้ๆก็ได้เดินทาง คุณจะสวย คุณจะสาวนะคะ คุณจะมีออร่า คุณจะหนุ่ม คุณจะหล่อมากขึ้นนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ เขามาคอยคุ้มครองคุณแม้เวลากลางคืน คุณอย่าได้เกรงกลัวเขาเลยค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้ครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุข นี่คือ Ten of Cups นะคะ คุณจะมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามาเป็นเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐี ธุรกิจการงานของคุณจะประสบความสำเร็จ สิ่งที่คุณคิดนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนา คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนาด้วยแสงบารมีของคุณ นี่คืออะไรคะ สายรุ้ง สายรุ้ง สายแห่งจักรวาล สิ่งที่คุณปรารถนาครอบครัวของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวใหญ่หรือครอบครัวเล็ก องค์กรใหญ่ องค์กรเล็ก นับจากนี้จะมีแต่ความสุข ความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์นะคะ ตลอดปี 68 6 เดือนหลังนี้ ชีวิตของคุณจะมีแต่ความเฟื่องฟูนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่นะคะ เหล่าภพภูมิภูตผีปีศาจ เหล่าวิญญาณที่ชอบมารอรับผลบุญกับคุณ เขามาคอยปกป้องคุณ เพราะคุณทำให้เขาได้หลุดพ้นจากวิบากกรรม ได้หลุดพ้นจากนะคะ สิ่งต่างๆที่เขาเคยเจอมา แสงบารมีของคุณช่วยเขาได้มากๆเลยนั่นเองนะคะ สิ่งที่เขามาบอกแล้วคุณเตรียมรับเป็นมหาเศรษฐี มีเงินมากองอยู่ตรงหน้าให้คุณได้รู้เลยว่านั่นคือเงินของคุณที่แท้จริง เป็นเงินที่ได้มาด้วยความสุจริตนั่นเองค่ะ วันนี้เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาาย สวัสดีค่ะ